สวัสดีครับพวกเราวง Zeal ครับวันนี้เราจะพามาพบกับวงที่เกิดขึ้นในโอกาสพิเศษนะครับ
สวัสดีครับพวกเราวง Zeal ครับ เดี๋ยว
ทำไมฮะ
ยังไง
ขาดไปหนึ่ง
โอ้กีฬาวันนี้ไม่ได้มาวันนี้ติดภารกิจนะครับไม่ได้มาด้วยกับเรานะฮะเราก็เลยอาสาเป็นตัวแทนนะครับที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับวงที่เกิดขึ้นในโอกาสพิเศษอย่างนี้นะฮะจะเป็นวงอะไรเข้ามาจากไหน
กีฬา ไม่ได้มา รีพิโซอยู่ ครับ
มา
พี่ไม่รู้จริงๆเหรอว่าใครมาจากไหน
ไม่รู้ผมไม่แน่ใจใครกันบ้าง
นี่ผมยืนใบ้ให้แล้วเนี่ย
โอ้เหมือนมากเหมือนมาก
เฮ้ยนี่เหมือนคุณเลยวงนั้นคือวง
SuperBand นั่นเอง
SuperBand นะ
ซูเปอร์แบน
ก็เดี๋ยวไปดูเขา sound check กันนะครับว่าเขามีวิธีการยังไงแล้วก็ การกำเนิดเริ่มต้นมาของ SuperBand เป็นยังไง
โอเค
ไปกันครับ
แต่ไอ้นั่นไม่ใช่ผมนะมันอืดไปหน่อย ไอ้นั่นไม่ใช่
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับวง
SuperBand
จริงๆแล้วสมาชิกมีเยอะกว่านี้นะครับเนี่ย
ไหนพูดถึงสมาชิกแล้ว
แนะนำก่อน
เราพูดเลยดีกว่าว่าสมาชิกของ SuperBand เนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง
ผมป๊อกครับ ผมป๊อกซิลครับ
เออ
คนคลาสครับสวัสดีครับ
ผมเป็กซิลครับ
กวาง AB Normal ครับ
Ken Zeal ครับ
ผมมาเป็นแขกรับเชิญครับเพราะไม่อยู่ใน SuperBand ผมเป็นแขกรับเชิญครับชูซิลครับผม
ผมโอ่ง AB Normal ครับ
ซูเปอร์แบน
หัวหน้า
เบียร์ครับ
คนนี้ถือว่าเป็นหัวหน้าทัพของเรา
ซูเปอร์แบนมีใครอีกครับขาด
คุณเก่ง AB Normal ครับผม
แล้วก็
วินรัตนพลครับเอกธีราพร
สามคนวันนี้เราอยู่กันประมาณนี้ถามพี่เบียร์ก่อนแล้วกันว่า วงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาตอนต้นปีนะครับมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของผมเป็นคอนเสิร์ตชื่อ Extra Love Concert by ฟองเบียร์นะครับเราก็ต้องการจะรวบรวมคนที่เราได้ทำงานด้วยอยู่ด้วยแล้วสนุกเราก็เลยเซตวงเนี้ยเพื่อจะออกทัวร์ตามจังหวัดต่างๆเรื่อย
มีหลักการน่าสนใจจริงๆฮะ
ครับครับ
นึกอะไรออกไหมครับ
สุดยอดจริง
ยอดอึ้งอยู่ใช่ไหม
หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปครับเราจะมีรวมสมาชิกเข้ามาเพิ่มไหมหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรต่อไปเปล่าพี่
อันนี้คืออยากรู้จริงๆเลยไม่ได้ถามตามสคริปต์นะผมดูจากอาการออก
ๆจริงๆเนี่ยอยากจะเอากล้องไปเชิญคุณเต้นนรารักษ์
นั่นไง
แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รักแต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รักแต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ
หน้าตาสวยหุ่นดีนะครับ ใช่ครับซึ่งตอนนี้คิดได้คนเดียวคือเต้นนรารัก
เต้นนรารัก
เพราะว่าทั้งซิลและ AB Normal มีเพลงที่ต่าง feat กับผู้หญิงกันมาแล้วซึ่งผู้หญิงคนนั้นคือคุณบัวชมพูทั้งคู่เลย
ช่วงนี้บัวชมพูเปิดอู่อยู่นะ
ก็เลย
ไม่ได้ซ่อมรถนะครับเปิดอู่คลอดลูก
อันนี้นะ
โครงการมีซิงเกิลนี่คิดว่าจะทำไหม
จริงๆจะทำตั้งแต่ตอนเดือนมีนาแล้วแต่ว่ามันยังไม่
เดี๋ยวเดินไปเปิดคอมก่อน
และรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าของโปรเจกต์ก็จะมีไอเดียบรรเจิดมากมายนะครับในการ
ดึงคน
ศิลปินมา
ร่วมลงนรกกับเรา
รวมเล่นดนตรี
ในฐานะที่พี่พลเป็น music director
นะครับ
มีการทำโชว์ยังไง การเนี่ยจับปูใส่กระด้งมาซ้อม ทุกคนจะได้อะไรยังไงฮะ
ผมว่าไอ้ตำแหน่ง Music Director
มากเด้โดนอย่างนี้ผมก็มึนจนแทบเซลำคุณเอียง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พักกลางทางในระหว่างทางกลับบ้านนะฮะ ชื่อว่า Cup of Love นะครับ ซึ่งเป็นอยู่แถววังน้ำเขียว ตอนนี้เราก็ มาสถาน แกะกำพร้านะฮะ เพราะสถาน
ทำไมครับ
สถานที่นี้เนี่ยก็ถูกคุณแม่แกะทอดทิ้งทั้งหมด
อ๋อ
ทุกตัวก็
กำพร้าแม่
หาแม่ นะฮะเป็นสถานแกะกำพร้าทุกคนก็จะมาให้อาหารแล้วก็จะมาบริจาคเงินนะฮะ ก็ฝากบอก
เราจับมาได้
ฝากบอกถึงแกะทั้งหลายว่าคนที่เป็นแม่ที่เลี้ยงเขาไม่ดีแล้วมาปล่อย ก็จะทำให้เกิดประชากรที่
ไม่ใช่ฮะ คือมันร้องแม่เฉยๆครับ ไม่ได้ร้องหาแม่ครับ
อ๋อนี่แล้วนี่ก็ไม่ใช่สถานกำพร้าแกะ
ไม่ใช่ฮะ เสียงมันร้องแม่เฉยๆฮะ
จบข่าวครับ
อ่ะ
อันนี้ชื่อ Sunriser นะครับ เป็น แอปที่เกี่ยวกับ Synthesizer ต่างๆ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมาก แล้วก็เราสามารถ
save เสียงได้
save เสียงได้ แล้วก็เสียง preset ที่มันมีมาให้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้ว ไอตัวนี้ผมเคยใช้บนเวทีจริง ๆ ด้วย แล้วก็ใช้
คุ้นอยู่ แต่ว่าไม่ได้จิ้มลงไปบนนี้
ไม่จิ้มบนนี้
มันเล็กเหลือเกิน
เล็กมาก ถ้าจิ้มปุ๊บอาจจะพลาดได้ ก็จะมี MIDI controller ตัวเล็ก แล้วก็ต่อเข้ากับ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ก็คือ เสียงที่ได้เนี่ยกับตัวเนี้ย เรียกว่าคุณภาพเสียงออกมาค่อนข้างดี ดีมาก แล้วก็
แต่ว่าเราได้เสียงที่หลากหลาย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อคีย์บอร์ดตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ก็แค่
ยังเป็นไอริมอันเดิมนี่แหละ
ตัวนี้แหละ
แล้วก็ซื้อแอปอันนึง
ใช่ แล้วก็เราก็นั่งปรับไปมันก็มีหน้าจอเหมือน นี่เลยครับ เหมือน synth จริง ๆ ทุกอย่าง
แต่คือพอเราเปลี่ยนในนี่ทีหนึ่งเปิดก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยแล้วซื้อตัวใหม่มาวาง แต่ตอนนี้มันเหลือแค่นี้ละ
แสดงว่ามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น synth ก็จะใช้ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ
นี่คือตัวหลักๆทั้งหมดใช่ไหมครับ โอ้โห ผมว่าอย่างหนึ่งที่ได้ข้อสรุปก็คือว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว
ครับ
ไอ้นี่ก็ราคาถูกลงทุกอย่างมันถูกลงแล้วก็ที่สำคัญมันรวมอยู่ในนี้ได้อันนี้เรียกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะซื้อของ
ใช่ เป็นล้านครับ
เป็นล้านนะ
เป็นล้านครับ
เป็นล้านนะที่จะอยู่ในเนี้ยแต่ตอนนี้มันอยู่แค่แบบใกล้ตัวมากๆ อย่างเดียวที่เหลือคือใช้ให้เป็น
ใช่
รู้จักใช้มัน
ใช่ครับ
นะฮะโอ้ก็ลองไปหาดูครับ อันนี้เป็นแอปหลักๆ ที่พี่เป๊กเขาใช้อยู่นะฮะพี่ Sila มีบ้างไหมครับที่ใช้แอปพวกนี้
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยเป็นสายแบบว่า
เล่นเกม
เฮ้ย
สายเล่นเกม
สาย iPad เล่นเกมนะครับ
ตั้งใจซื้อมาทำงานสรุปลงแต่เกม
iPad
ลงเกมแล้วก็กลับไปทำงานกับกีตาร์ที่เราถนัดดีกว่า
ส่วนมากผมทำในคอม
อืมก็คือจะนั่งอยู่ที่บ้านมากกว่า
คิดจากเปียโน
อือฮึแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดนึกได้กลางทางทำไงอ่ะ
ก็จะใช้ไอตัวอัดเสียงอย่างเป๊กอ่ะก็ร้องทำ
อ๋อร้องเข้าไป
เข้าไปทำพอทำได้นั้นแล้วค่อยไปต่อยอดที่บ้านเนาะ
อืม อืมอืมอืม
จริงๆแล้วสุดท้ายแอปพลิเคชันที่ให้ดูมา
อืม
ที่ใช้บ่อยสุดก็คือ ไอตัวไมค์นี่แหละ
ตัวที่อัดสิ่งที่เราคิดเอาไว้
ตัวไม้
ใช่แล้วก็ไอตัวที่เราพิมพ์
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> พิมพ์เนื้อเพลง
อ่า อ่า
<laughs> ก็คือแบบใช้บ่อยมาก
อ่าฮะ
ส่วน
เพราะส่วนมากเราคิดได้เดี๋ยวนั้นเลยกว่าจะมานั่งป้อนนั่ง
จิ้มทีละอันเดี๋ยวหาย
หายหมด
เดี๋ยวถึงเวลามานั่งเลือกเสียงเนี่ยอ๋อ
หมด อัดไปก่อนอัดเสียงที่นึกได้
ช้า อัดไปก่อน
หายหมด
นี่ก็เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้านึกได้อัดเลยเดี๋ยวหายเพราะไม่งั้นอ่ะเพลงนั้นอ่ะที่นึกได้เนี่ยมันอาจจะมีค่าหลายหมื่นบาทนะครับคุณทำหายไปเพียงไม่กี่วินาทีนะ
ถูกต้อง ใช่
ใช่
ฮะแต่พอมันจดลงมาปุ๊บทำเงินให้คุณได้อีกเป็นหมื่นหมื่นบาทนะครับก็ลองเอาอุปกรณ์พวกนี้มันอยู่ใกล้ตัวแล้วไปใช้ให้มันถูกเรื่องถูกราวแล้วกันนะครับ
บางที สมุดเล็กๆเล่มหนึ่ง
ก็เป็นประโยชน์แล้วนะ
กับปากกาเล่มหนึ่งวางไว้บนหัวเตียง
อืม
เวลาคุณนอนอยู่บางทีแบบเขาเรียกว่าเพลงเหมือนเพลงอารมณ์เพลง
อ๋อเพลงผีบอก
ใช่มันพิง
ผีบอก
เพลงผีบอก
เข้ามา
คุณลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วคุณสามารถจดได้เนี่ย
จดเลย
เพลงนั้นมันอาจจะแบบ สร้าง อนาคตดีๆให้กับคุณก็ได้
<laughs>
ผม
ซึ่งเคยมีแล้วใช่ไหม
เคยมีแต่ว่าลืมเลยคือแบบ
อืม
เอ้ยถ้ามันมีปากกาหรือมีอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ผมว่า วันนั้นอ่ะ
ได้เรื่องแน่นอนสรุปก็คือมันอยู่ที่เนี่ยครับอันแรกต้องไปฝึกตัวนี้ก่อนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยจดจำ
ได้เพลงแล้วล่ะ ฮะ
เอาไว้ช่วยสร้างจินตนาการต่อยอดนะครับแล้วก็ทำออกมาให้เป็นเพลงอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ใกล้ตัวพี่เป็กแนะนำกันมาวันนี้
ฮะ ใกล้ตัว ใช่
ครั้งหน้าจะเป็นอะไรติดตามดูแล้วกันครับ